สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HoroNewGen นะคะ และขอสวัสดีประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะ แอดมินต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่หลายๆท่านเข้ามากดติดตามช่อง HoroNewGen ของเรา ต้องบอกว่าทางแอดมินเองเนี่ยไม่กล้าที่จะขอให้ทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ในช่วงที่เปิดคลิปแรกๆเลย เปิดช่องสมัยปลายปีที่แล้ว ก็อาจจะเคยพูดครั้งแรกเดือนแรกเท่านั้น หลังจากนั้นก็ไม่กล้าพูดแล้ว เพราะว่าเกรงใจ เอาเป็นว่าหากท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปของช่องเราแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ ก็กดติดตาม แต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่ได้คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอให้คิดว่าเป็นการเข้ามาฟังเพียงเพื่อความผ่อนคลาย เป็นเพื่อนในช่วงเวลาที่ท่านรู้สึกว่าดาวแล้วอยากต้องการทิศทางของชีวิต บางทีการเข้ามาฟังดวงเนี่ยเป็นอีกทิศทางหนึ่งที่ทำให้ท่านวางแผนอนาคตล่วงหน้าได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าวิชาโหราศาสตร์เนี่ยโดยคอนเซปต์ของทางช่องเราที่นำเสนอไปทุกครั้งก็คือการให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นสถิติที่เก็บมายาวนานมากเป็นระยะเวลาหลายพันปีและสืบทอดกันมา ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ไม่อยากให้วิชาที่มีประโยชน์นี้ต้องสูญสลายหายไป เราจึงพยายามที่จะนำมาสืบทอดแล้วก็เผยแพร่ออกไปด้วยหลักการการอธิบายที่เข้าใจง่ายฟังง่ายในแบบฉบับของคนรุ่นใหม่นะคะ ค่ะและเช่นเคยนะคะ ตามที่เหมือนกับทุกครั้งที่ได้อธิบายไปนะคะ คือเราจะใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากในการนำมาคำนวณเพื่อหาลัคนาของตัวท่านนะคะ หากท่านใดยังไม่ทราบสามารถใช้ลิงก์ที่แปะไว้ข้างใต้คลิปได้เลยนะคะ ลองใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิดของท่านและเวลาเกิดของท่านสำคัญต้องมีเวลาเกิดที่แม่นยำนะคะ ยิ่งทราบเวลาเกิดที่แน่ชัด ดวงชะตาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ค่ะและเมื่อทราบลัคนาแล้วนะคะ ท่านสามารถไปฟังตามคลิปนั้นๆ ในลัคนาของท่านได้เลยนะคะ และการทำนายดวงด้วยลัคนาหรือราศีแบบนี้เป็นการทำนายดวงโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงดูดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านสามารถฟังและนำไปเปรียบเทียบในการประยุกต์ใช้หรือออกแบบ หรือวางแผนในการดำเนินชีวิตในเดือนถัดๆไปได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันที่ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง เช่นเคยค่ะ เราจะใช้สัญลักษณ์ลอลิงที่ย่อมาจากลัคนา วางไว้ที่ตำแหน่งของลัคนาราศีธนู หรือมีภพเรือนที่ชื่อว่าตนุ ซึ่งแปลว่าตัวตนของท่านนั่นเองนะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาธนูคือดาวพระพฤหัส แทนด้วยสัญลักษณ์เลขห้าไทยมีสีส้มนะคะ ดาวประจำตัวของท่านในขณะนี้ได้เดินทางอยู่ในราศีมีน หรือภพเรือนพันธุ ซึ่งแปลว่าอสังหาริมทรัพย์ หรือครอบครัวนั่นเอง ต้องบอกว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยาวไปเป็นเวลา สิบสอง เดือนด้วยกันก็คือ หนึ่ง ปี ชาวลัคนาธนูเนี่ยจะต้องมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัว ลงหลักปักฐาน หรือมีโอกาสจะได้บ้านช่องที่ดินนะคะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีนี้เลยนะคะ และในช่วง สอง ปีครึ่งนี้ตั้งแต่ปลายปี หกสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระเสาร์เองเนี่ยได้สถิตอยู่ในภพเรือนกระดุมพระซึ่งหมายถึงการเงิน ซึ่งตำแหน่งนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเกษตราธิบดี หมายถึงความมั่นคงทางการเงิน นั่นแปลว่าในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีนี้ ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสร่ำรวยและมั่นคงแน่นอนนะคะ ค่ะ เราจะมาเจาะกันในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ดาวพระเกตแทนด้วยสัญลักษณ์เลขเก้าไทย และดาวพระอังคารแทนด้วยสัญลักษณ์เลขสามไทยมีสีชมพู ได้เดินทางมาประกบอยู่ในภพเรือนพันธุ ต้องบอกเลยว่าจะต้องมีเรื่องราวใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหาชาวธนูแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายบ้านที่ดิน หรือมีคนที่เป็นหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากว่า ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนหุ้นส่วน หรือปัตตนิคู่ครอง คู่ค้าคู่หุ้นส่วนเนี่ย ก็ได้สถิตอยู่ในภพเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงการริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ และประกบคู่กับพระราหู ซึ่งเป็นคู่กัด เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ ชาวลัคนาธนูอาจจะได้พบกับ คนใหม่ๆ ที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์ แต่ขอให้ดูให้ดี บางทีอาจจะมีการ เอ่อ เรียกได้ว่าหักหลังหรือไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ซึ่งหมายถึงเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ดูให้ดี บางทีเขาอาจจะนำพาโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ แต่อาจจะไม่โปร่งใส ขอให้ละเอียดถี่ถ้วนและเช็คให้ดี หลังวันที่เจ็ดมิถุนายนไปแล้วดาวพระพุธถึงจะยกย้ายออกนะคะ และไปอยู่ในภพเรือนอาริ และไปประกบคู่กับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลขหนึ่งไทยมีสีแดงสด คู่นี้เป็นคู่สัญญา คู่ค้า คู่ประชาสัมพันธ์ คู่หุ้นส่วน เพราะฉะนั้นมีโอกาสเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ การงานใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาธนูแน่นอน แต่ว่าในภพเรือนอริแบบนี้ ขอให้ระมัดระวังตรวจเช็คเอกสารให้ดี รวมถึงก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงคนสนิทที่อาจจะไม่ได้โปร่งใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในการเซ็นเอกสารตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือน ขอให้เช็คให้ดีนะคะ เพราะหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปแล้วอาจจะเป็นการดีกว่า เพราะว่าดาวพระอาทิตย์จะยกย้ายจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งหมายถึงความสุขความเจริญ เข้าสู่เรือนปัตตนิซึ่งหมายถึงคู่หุ้นส่วนคู่ค้า จะนำพาความสุขความเจริญที่ดีมาให้ กลางเดือนไปแล้วจะดีกว่านะคะ ต้นเดือนอาจจะยังไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่หลังจากวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ดาวพระศุกร์ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลขหกไทยมีสีฟ้า ก็จะยกย้ายเข้าสู่เรือนอริมาประกบคู่กับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่สมพลธาตุน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของโชคลาภเลยนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย และเป็นดาวเจ้าเรือนอริ และตำแหน่งนี้ก็มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในทางโหราศาสตร์ ซึ่งหมายถึงความมั่นคง และยังมาควบคู่เป็นธาตุน้ำกับดาวพระพุธอีก นั่นแปลว่ามีโอกาสได้เงินก้อนโต ในเรื่องของการเงินมีเข้ามาแน่นอน แต่เนื่องจากเป็นภพเรือนอริแบบนี้ นั่นแปลว่ามีโอกาสที่เงินจะรั่วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้วางแผนการจับจ่ายให้ดี มีโอกาสได้งานและได้เงินได้โปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเสียไป จับจ่ายวางแผนให้ดีนะคะ แต่ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยจะยกย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิแล้ว และมาประกบคู่กับดาวพระอาทิตย์ในช่วงปลายเดือน เป็นคู่ค้าคู่สัญญาที่เหมาะสมที่สุด เพราะฉะนั้นแนะนำว่าจะทำงานหรือจะลงสัญญาใดๆ ขอให้เป็นหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ไปแล้ว ปลายเดือนไปแล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่ปลอดโปร่งและโปร่งใสสำหรับชาวลัคนาธนูนะคะค่ะ แล้วเรามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือพระพุธนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์เลขสีไทยมีสีเขียว เป็นดาวเจ้าเรือนความรักนั่นเอง และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ก็คือการงานด้วยนะคะ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะ พระพุธเนี่ยได้สถิตอยู่กับพระราหู เป็นคู่ศัตรูกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ย อาจจะยังไม่โอเค มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแน่นอน แต่ว่าอาจจะทำให้ไม่โปร่งใส อาจจะทำให้ไม่มีโอกาสได้รู้จักเบื้องหลังเขาดีพอ บางทีเขาอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ยังไม่โปร่งใส ยังซ่อนอยู่นะคะ แต่หลังจากวันที่ เจ็ด มิถุนายนไปแล้ว ดาวพระพุธก็จะยกย้ายออกจากเรือนปุตตะเข้าสู่เรือนอริ ไปเจอกับดาวพระอาทิตย์ เป็นคู่ค้าคู่สัญญา มีโอกาสได้พบเจอกับคนใหม่ๆที่จะมาให้ความรัก มีความสนใจมาให้ท่านในกรณีคนโสดนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม การพบเจอกันในภพเรือนอริแบบนี้ ยังมีโอกาสเป็นไปได้ว่าหนึ่ง ท่านอาจจะไม่ค่อยชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ หรืออาจจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในระหว่างการรู้จักกัน คือยังไม่โปร่งใสซะทีเดียว ยังไม่ราบรื่นซะทีเดียวแต่หลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์จะยกย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิ โอกาสที่จะคลี่คลายในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยจะมีมากขึ้น จะทำให้ท่านได้พบเจอกับคนที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิต และ วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยเป็นวันที่ดาวพระพุธจะยกย้ายจากเรือนอริ เข้าสู่เรือนปัตตนิมาประกบคู่กับดาวพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าช่วงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสมกับการเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ จะเหมาะสมกว่า เป็นช่วงเวลาที่ทางโล่งแล้วปลอดโปร่งแล้ว มีโอกาสได้สละโสดสำหรับคนโสดนะคะ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยในเรื่องของความรักนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์ด้วยหลักการทางโหราศาสตร์ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พ่อมดเมอรินเพิ่มเติมกันอีกค่ะ
ค่ะไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพลังงานของชาวลัคนาธนูในเดือนมิถุนายนนี้ เป็นพลังงานของความ active จะมีในเรื่องของการงานและโปรเจกต์เข้ามาเป็นสำคัญเลยนะคะ ที่สำคัญคือจะเจอหุ้นส่วนรายใหญ่ของชีวิตท่าน จะพบเจอกับบุคคลที่จะเข้ามาร่วมโปรเจกต์และนำพาสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ เรื่องสำคัญ แต่ว่ามีความเครียด มีความเหน็ดเหนื่อย มีความยุ่งยากเกิดขึ้นระหว่างทางตลอดเวลา แต่เมื่อทำสำเร็จท่านก็จะได้เดินบนเส้นทางใหม่ของชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีงามด้วยนะคะ แล้วเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้เข้าสังคม จะได้มีเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด เป็นบุคคลผู้มีบารมี แม้จะต้องฟันฝ่า เอ่อ ความยุ่งยากหรืออุปสรรคกว่าจะได้สำเร็จเนี่ยก็ถือว่าไม่ง่ายนะคะ แต่เป็นโอกาสที่ดีของชีวิตค่ะในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าโดดเด่นนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ ในกรณีของท่านใดที่ทำงานมีเป็นเงินเดือน ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับงานดีๆ หรืองานเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเจ้านายที่หยิบยื่นให้ท่าน แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัว ท่านก็มีโอกาสจะได้พบเจอกับลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งโอกาสที่จะได้เงินเม็ดโตเข้ามาในเดือนมิถุนายนก็มีนะคะ มาดูกันในเรื่องของความรักนะคะสำหรับพลังงานของไพ่พ่อมดเมอร์ลิน ขึ้นมาในลักษณะที่ว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสจะได้พบเจอคนรักในการมาร่วมหุ้นในการมาร่วมงาน หรือถ้าเกิดเป็นคนที่ทำงานในบริษัทก็จะได้ร่วมโปรเจกต์ทำงานร่วมกัน อาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หรือเกี่ยวข้องกันในออฟฟิศเดียวกันประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องบอกว่าท่านมีโอกาสที่จะมีความเหน็ดเหนื่อยร่วมกัน ได้ร่วมลงทุนหรือเปิดกิจการใหม่ร่วมกันเป็นครั้งสำคัญนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของครอบครัวท่านนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณชาวลัคนาราศีธนูมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามช่อง HoroNewGen และพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ